สวัสดีจ้า ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็ได้ไปตัดว่านหางจระเข้มานะคะนำมาปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ และวันนี้นะคะที่สมพรจะทำก็คือ วุ้นว่านหางจระเข้ใบเตยนะคะนำมาปอกเปลือกเอาเปลือกสีเขียวออกให้หมดเลยนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เราก็มีน้ำเตรียมมาแล้วนี่นะคะ ปอกแล้วก็ล้างเลยนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลย เพราะจะมีเมือกลื่นๆเยอะ ล้างสัก สามสี่ น้ำนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีใบเตยนะคะ วันนี้ ทำวุ้นว่านหางจระเข้ใบเตยนะคะ บ้านใครมีว่านหางจระเข้ ก็ลองนำมาทำเป็นของหวานรับประทานนะคะ ใบเตยนะคะ เราก็ใช้ สองสาม ใบนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล หนึ่งถ้วยนะคะ นี่เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะนำว่านหางจระเข้ที่เราหั่นไว้นี้นะคะนำไปต้มน้ำก่อนครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือต้มน้ำทิ้งครั้งหนึ่งนะคะ ว่านหางจระเข้นะคะ จะมีเมือกหรือมียางเยอะมาก เราก็นำมาต้มก่อนก็จะดีนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ เทว่านหางจระเข้ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อนี้เลย เราก็ต้มประมาณ สามสี่ นาทีก็พอนะคะ ก็สังเกต ให้ว่านหางจระเข้นี้นะคะ เดือดแล้วก็เป็นสีขาวขุ่นๆเลยลอยขึ้นมานะคะ ก็ จะใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เราก็ตักออกเลยจ้า ให้เหลือแต่ เนื้อว่านนะคะ นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ว่านหางจระเข้นี้นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลย ทำขนมก็ได้ นำมาเป็นยารักษาโรคก็ได้ นี่นะคะ วันนี้สมพรก็ทำวุ้นนะคะ ต้มน้ำใบเตยนี่นะคะ ใบเตยใส่ไปเลย แล้วก็ ต้มให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ ตัก ใบเตยออกมานะคะ ก็เหลือแต่น้ำแบบนี้นะคะ น้ำก็จะเป็นสี เหลืองอ่อนๆ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปเลย หวานน้อยหวานมากนะคะ เราก็ เอาแบบตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึง ให้มีรสชาติเค็มๆนิดๆนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยจ้า นี่นะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นหางจระเข้ที่เราลวก ไว้นะคะ นำมาใส่ลงไปในหม้อนี้นะคะ น้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะเราก็จะได้แล้วนะคะ วุ้นว่านหางจระเข้น้ำใบเตยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ก็สามารถนำมากินกับน้ำแข็งหรือนำไปแช่เย็นก็ได้นะคะ หวานชื่นใจนะคะ และมีประโยชน์ด้วย นี่เลย ทำก็ไม่ยากนะคะ ก็จะยากตรงที่ปอกเปลือกนะคะ ยางจะมีเยอะ เราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นวุ้นว่านหางจระเข้นะคะ กลิ่นหอมใบเตยมากๆเลยนี่นะคะ เราก็จะนำใบเตยใส่ลงมา นิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นสีสันน่ากินมากๆเลยนะคะ กินกับน้ำแข็งนำไปแช่เย็น นี่นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ขนมวุ้นว่านหางจระเข้หอมๆอร่อยๆจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝาก พร้อมกับวิธีการทำนะคะ บ้านเพื่อนมีก็ลองนำมาทำกินดูนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ อร่อยอร่อยหอมด้วยนะคะ สมพรจะใส่น้ำตาลไม่เยอะนะคะ เอารสชาติแบบหวานน้อย นี่นะคะ นำไปแช่เย็นนะคะ ใส่ถุงพลาสติกเล็กๆ แช่เย็นไว้ก็ได้นะคะ นำน้ำแข็งมาใส่ หวานเย็นชื่นใจจ้า วันนี้ก็มีว่านหางจระเข้ของหวานมาฝากเพื่อนๆนะคะ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีพืชสมุนไพรหรือสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า